สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยเมื่อวานนี้ผมไลฟ์ไปช่วงบ่าย ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับ เป็นไลฟ์ คือมีหลายคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ผมก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ เมื่อวานจริงๆแล้วก็มีคุยกับทางนักวิเคราะห์อีกคนหนึ่ง ก็เมื่อวานนี้ก็มีโทรไปถามน้องที่เขาเก่งด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ เศรษฐกิจ เป็นนักวิเคราะห์ทางการเงิน ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาค่อนข้างที่จะดี แต่เดี๋ยวไว้มีโอกาสไงมาเล่าสรุปให้ฟังกันในไลฟ์ใหม่นะครับ เอาว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังไลฟ์เมื่อวานเนี่ยก็มีเวลาก็ลองกลับไปฟังกันดูได้นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็เมนต์ไว้ได้เลยนะ ผมจะหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ พอดีไลฟ์สดจบเนี่ยราคาคริปโตก็พุ่งตามบิตคอยน์ขึ้นไป แต่สักพักก็ร่วงกลับลงมานะครับ อย่าง XRP เองก็พุ่งไปแตะ สามจุดสามสามห้า เหรียญตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง แป๊บเดียวก็ร่วงลงร่วงลงกลับมาอยู่ที่ สามจุดสองแปด ดอลลาร์นะครับ แต่ก็กลายเป็น Bitcoin ที่พุ่งสูงขึ้นไปแตะที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อย ดอลลาร์ เกือบจะทำ New All Time High ตอนนั้นน่ะนะครับ ส่วนราคา เอ ดี เอ แล้วก็ เอช บาร์ ที่พุ่งขึ้นเยอะเนี่ยก็เพราะว่ามันมีข่าวที่ทาง Grayscale นะครับ ได้จดทะเบียนกองทุน ETF Cardano เอ ดี เอ นะครับ แล้วก็ Hedera เอช บาร์ นะครับ Trust ในรัฐเดลาแวร์แล้ว บริษัทอาจจะยื่นขอจดทะเบียนกองทุน ETF Cardano แล้วก็ Hedera ต่อ SEC หรือว่ากลต.สหรัฐเนี่ยในเร็วๆนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคา เอ ดี เอ กับ เอช บาร์ พุ่งขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนไลฟ์นะครับ แต่มาเช้านี้เนี่ยเป็นเช้าวันนี้เช้าที่สดใสจริงๆสำหรับเหรียญคริปโตนะครับ เหรียญคริปโตทุกเหรียญยกเว้น XRP นะครับ เศร้าเหมือนกันแต่ก็ดีสำหรับตลาดคริปโตโดยรวมนะครับ โดยราคา Bitcoin ได้พุ่งทะลุไป หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าดอลลาร์นะครับ ก็ New All Time High ไปแล้ว ในช่วงเวลาประมาณสักเท่าไหร่อะ แปดโมงได้นะครับ ก็ใกล้ๆจะ สี่ ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ ต่อหนึ่ง Bitcoin ก็ทำสถิติ All Time High ครั้งใหม่โดยปรับตัวสูงขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวนะครับ จริงๆมันก็คือแค่ประมาณ หนึ่ง เดือนหลังจากที่เพิ่งทำ All Time High ไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง คราวนี้ที่ที่คริปโตเนี่ยขึ้นมาแรงนะ รวมถึง Ethereum ด้วยตอนนี้ปรับตัวขึ้นไปก็ใกล้จะ All Time High แล้วเหมือนกันนะครับ มีให้อิจฉาตลอดเลยนะครับ หนึ่ง อี ที เอช ก็จะ จะ สี่พันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง อี ที เอช แล้วนะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ราคาคริปโตเขียวกันทั้งตลาดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็คือตัวเลขเงินเฟ้อผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ที่ประกาศล่าสุดเมื่อวานนี้ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะครับ คือคาดว่าจะเพิ่ม แต่ก็กลายเป็นลดลงนิดนึงด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้มันยิ่งไปเพิ่มน้ำหนักความเป็นไปได้ที่เฟดเขาจะลดดอกเบี้ยลงนะครับ ซึ่งการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้เงินมันมีต้นทุนที่ถูกลงนะ เงินที่ถูกลงก็ไหลเข้าตลาดคริปโตตลาดหุ้นเนี่ยแหละ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ารับข่าวกันเรียบร้อยนะ ข่าวเรื่องเนี่ยการความคาดหวังอะไรกันเรื่องเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยนี่แหละ ก็เลยทำให้ราคาคริปโตเนี่ยมันเขียวนะครับ แล้วก็ คือมันเห็นอนาคตที่น่าจะสดใสจากการลดดอกเบี้ยของเฟดในเดือนหน้าเนี่ย ซึ่งคราวนี้ไม่น่าจะพลาดอีกแล้วนะครับที่จะลดดอกเบี้ย เพราะว่าทรัมป์เนี่ยกดดันเจอโรมพาวเวลประธานเฟดแบบสุดๆนะครับ โดยทรัมป์ก็กำลังพิจารณาจะฟ้องร้องคดีสำคัญต่อเจอโรมพาวเวล กรณีไร้ความสามารถอย่างร้ายแรงครับ อันนี้ก็เหมือนขู่ทางเจอโรมพาวเวลนะครับ นอกจากนั้นทางสกอตต์เบเซนเองก็สกอตต์เบเซนก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะก็กล่าวว่าเฟดเนี่ยควรจะพิจารณาลดดอกเบี้ยถึง ห้าสิบ basis point นะครับ ห้าสิบ basis point ก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนหน้านี้ ก็คืออยากให้ลดเยอะหน่อยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าลดดอกเบี้ยเยอะถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยก็จะยิ่งดีต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงคริปโตด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีสภาพคล่องใหม่ๆเข้ามาในระบบการเงิน แล้วก็มันเป็นการกระตุ้นความต้องการของนักลงทุนด้วยนะครับ ส่วนเวลาที่เราพูดถึงคนที่ถือ Bitcoin เยอะๆ ก็น่าจะคิดถึงบริษัท Strategy นะของ Michael Saylor เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ราคา Bitcoin ที่มันสูงขึ้นมากเนี่ยทำให้สินทรัพย์ของ Strategy พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่นะที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านดอลลาร์แล้วนะครับ หุ้น Strategy เองก็กลับร่วงลงไปเล็กน้อยนะครับ อาจจะเกิดจากการขายทำกำไรของนักลงทุนระยะสั้นอะไรประมาณนั้น เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องที่ทรัมป์เขาประกาศจะปรับเปลี่ยนระบบการเงินของอเมริกาที่ล้าหลังนะ แกบอกเองว่าล้าหลังนะครับ ให้มันทันสมัยทันยุคทันเทคโนโลยีโดยใช้ระบบบล็อกเชนเข้ามาเนี่ย ในรายละเอียดเนื้อหาบางส่วนที่ทรัมป์เขาพูดก็คือทรัมป์ก็บอกว่าภายใต้ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ระบบระบบเก่าทั้งหมดจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการอัปเกรดสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้เทคโนโลยีคริปโตที่ล้ำสมัย ใครจะไปคิดว่าเราจะพูดแบบนี้ในอีก สอง ปีหลังจากนั้นครับ อันนี้คือที่ทางทรัมป์เขาพูดนะครับ คือตอนนี้เห็นได้จากทรัมป์เขากำลังจัดเตรียมสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะอัปเกรดระบบการเงินโดยใช้คริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากครับ ทรัมป์เขาพูดเรื่องนี้มันมันดูเหมือนว่ามันมีสคริปต์นะครับ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเหมือนว่ามันมีสคริปต์ สคริปต์นี่มันเหมือนจากสคริปต์จากทาง Ripple ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทาง Ripple เนี่ยพยายามทำมาตั้งแต่ต้นนะ ไอ้ ไอ้ข้อมูลที่มันอยู่ในสคริปต์พวกนี้แหละ แล้วก็มันเป็นหัวใจของ XRPL ด้วย คือเนื้อหาเนี่ยทาง brad garlinghouse ก็เคยพูดประมาณเดียวกันเนี่ย เคยพูดมาหลายครั้งมากแล้วนะครับ ก็ดังนั้นคงไม่น่าแปลกใจเลยสิ่ง ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ทรัมป์เขาพูดเนี่ยจะจะเป็นการใช้ Ledger อย่าง XRPL เป็นส่วนหนึ่งในระบบการเงินสมัยใหม่ เพราะว่า XRP เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ คือ XRP เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับเรื่องการเงินพวกนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยว่างั้นได้เลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมเกริ่นไว้ในไลฟ์เมื่อวานนี้ก็คือเรื่องข่าว Link นะครับ คือ Link เนี่ยมาแรงนะ Chainlink เนี่ยราคา Link พุ่งแรงนะครับ แถมมีคนมาแซว XRP เปรียบเทียบกับ Link นะครับว่า Link จะมาแทนที่ XRP นะครับ มีสาวก Link เนี่ยมาขิงมาทะเลาะกับ XRP เยอะมากเลยนะครับ ขิงว่า Link เจ๋งกว่า XRPL นะครับ ขิงว่า ใครถูกใช้มากกว่ากันนะ ขิงว่า ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง เนี่ยเลือกใช้ลิงก์มานานแล้ว เพราะว่าลิงก์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมหลายๆ chain เข้าด้วยกันนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะเข้าไปในหลุมกระต่ายที่เรียกว่า Rabbit Hole นะ ลิงก์นะมีไว้สำหรับเคลื่อนย้ายข้อมูลนะครับ ส่วน XRP เนี่ยมีไว้สำหรับเคลื่อนย้ายมูลค่านะครับ มันต่างกันตรงนี้ เทคโนโลยีเบื้องหลังของ Link เนี่ยไม่เป็น Oracle นะครับ ส่วน Settlement Rails ของ XRPL เนี่ยมันเป็นช่องทางที่แตกต่างกันกับ Link ไปเลยนะครับ คือ XRP เป็นช่องทางที่ธนาคารต่างๆใช้อยู่ เป็นการชำระเงินระดับธนาคารที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลนะครับ สำหรับ Chainlink เนี่ยสามารถสั่งให้บล็อกเชนสองอันสื่อสารกันได้นะครับ ส่วน XRP สามารถทำให้พวกมันจ่ายเงินกันได้ อันนึงคือการพูดคุยคือ Chainlink มันเหมือนการพูดคุยระหว่าง chain ครับ ส่วนอันนึงคือการชำระเงินสดนะครับ ก็คือ XRP ยังไงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหรียญแล้วก็ chain ต่างๆที่อาจจะใช้ได้สำหรับ ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง รวมถึงจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละ chain แต่ละเหรียญสำหรับการใช้งาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง เนี่ยสามารถกลับไปดูได้ใน episode ที่ สองร้อยสามสิบสอง นะครับ มันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกนี้อยู่เยอะเหมือนกัน เพราะว่า FUD นะมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างคนที่เชียร์ Chainlink นี่ก็คือเชียร์ตัวเองแล้วก็ให้ข้อมูลผิดๆที่เกี่ยวข้องกับ XRPL หลายอย่างอยู่นะครับ ก็ทำให้คนสับสนได้ ไอ้มูลค่าใน Chainlink เนี่ยเคลื่อนย้ายภายในระบบนิเวศของตัวเองนะครับ แต่ว่ามูลค่าของ XRP เนี่ยเคลื่อนย้ายข้ามเส้นทางการเงินโลกได้ Chainlink มันคือเป็นวงจรแบบปิดนะครับ แต่เทียบกับ XRPL ที่เป็นสะพานเชื่อมการเงินโลกเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลย คือ Link จริงๆเนี่ยมันก็มีความสำคัญนะครับ คือเราต้องการให้ Link เนี่ยป้อนข้อมูลที่เชื่อถือได้เข้าสู่ระบบ XRPL นะครับ จะช่วยเคลื่อนย้ายเงินผ่าน XRPL ได้ จริงๆแล้วก็ควรทำงานร่วมกันนะ ไม่ใช่จะมาทะเลาะกันว่าใครดีกว่ากันนะครับ จริงๆยังมีเรื่องของไอ้ อาร์ ทรี Corda เอ็กซ์ ดี ซี อีกนะครับ อีกหลายเรื่องเยอะแยะมากมาย ผมเคยทำวิดีโอไปแล้วเหมือนกัน เรื่อง อาร์ ทรี Corda นะครับ อาร์ ทรี เองก็เคยมีเรื่องฟ้องร้องคดีความกับ Ripple มาก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาทำงานร่วมกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับ XRP Ledger เองก็มีการพัฒนาระบบตลอดต่อเนื่องมานะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยมีรายงานถึงผลการทดสอบประสิทธิภาพธุรกรรมแบบกลุ่มนะครับ แบบ Batch เนี่ย Atomic Batch Transactions คือมีข้อเสนอแก้ไขเพิ่มเติมสำหรับ XRPL ที่ช่วยให้สามารถดำเนินการธุรกรรมหลายรายการแบบกลุ่มย่อยเป็นหน่วยเดียวกันได้นะครับ ด้วยการรับรองว่าการดำเนินการที่ซับซ้อนและมีหลายขั้นตอนจะประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ หรือย้อนกลับได้อย่างสมบูรณ์ ฟีเจอร์นี้จึงนำมาซึ่งการปรับปรุงการใช้งานและความยืดหยุ่นที่สำคัญ เพื่อต่อการใช้งานในรูปแบบต่างๆ เช่น การสลับแบบกลุ่มย่อย การสร้างโทเค็นแบบมีเงื่อนไข และการจัดการค่าธรรมเนียมแบบบูรณาการ เพื่อประเมินผลกระทบด้านประสิทธิภาพของธุรกรรมแบบกลุ่มย่อย ทีมประสิทธิภาพของ Ripple X ได้ทำการทดสอบเปรียบเทียบประสิทธิภาพแบบเจาะจง รายงานฉบับนี้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิธีทดสอบผลลัพธ์และข้อสังเกตต่างๆ โดยเน้นถึงผลกระทบของธุรกรรมแบบกลุ่มย่อยต่อปริมาณงานในบัญชีแยกประเภท ความหน่วงเวลาตามข้อตกลงและการใช้ทรัพยากรของระบบ คือรายงานนี้ลองเข้าไปดูได้นะครับ อยู่ใน Ripple X เลยนะครับ คือมันจะละเอียดเกินไปสำหรับผมอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ เอาว่ามันมีการพัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาก็โอเคแล้วนะครับ อีกเรื่องนึงที่อาจจะทำให้หลายคนรวมถึงผมด้วยก็ช้ำมานานเหมือนกัน ปัจจุบันก็ยังทำใจทำใจไม่ค่อยได้นะครับ เรื่องการล่มสลายของ Luna นะครับ ก็เสียตังค์มาเยอะเหมือนกัน ล่าสุดผู้ร่วมก่อตั้ง Terraform Labs ซึ่งไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเลย เอ่อ โดควอนพลิกคำให้การจากปฏิเสธทุกข้อหามาเป็นรับสารภาพแล้วนะครับ ใน สอง ข้อหาสำคัญ คือการฉ้อโกงทางสายสื่อสารหรือว่า wire fraud นะครับ และการสมคบคิดเพื่อฉ้อโกง conspiracy to defraud นะครับ อันนี้ตามรายงานจากศาลแขวงสหรัฐเขต Southern District of New York นะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ศาลแห่งนี้เคยตัดสินคดีความอย่างของ เอส บี เอฟ อะ Sam Bankman-Fried นะครับ กรณี เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย ให้ถูกจำคุก ยี่สิบห้า ปีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทั้งนี้โดควอนจะต้องจ่ายค่าปรับรวมจิ๊บนะ สิบเก้า ล้านดอลลาร์ แล้วก็แม้ว่าโดควอนเนี่ยอาจจะได้รับคือบทลงโทษสูงสุดทั้งสองข้อหารวมกันมา ยี่สิบห้า ปี แต่แต่ว่าไอ้ข้อตกลงเนี้ยระบุว่าอัยการจะไม่แนะนำให้ลงโทษเกิน สิบสอง ปีนะครับ ซึ่งศาลเองก็นัดอ่านคำพิพากษาในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปลายปีนี้แล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโดควอนแกทำไมถึงหนีไปอยู่มอนเตเนโกร ทำไม ทำไมให้โดนจับที่นู่นได้นะครับ เอาว่าถ้าจริงๆถ้าหนีไปอยู่ดูไบอะไรดูแล้ว น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ว่าศาลสุดท้ายแล้วเนี่ยทางศาล Southern District of New York ก็เคยตัดสินลงโทษคนที่เกี่ยวข้องกับคริปโตในโทษสูง อย่างเช่นเนี่ยครับ เอส บี เอฟ Sam Bankman-Fried นะครับ อดีต ซี อี โอ ของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็เคยถูกจำคุก ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ โรมัน สตอร์ม ผู้ก่อตั้ง Tornado Cash ก็เพิ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าศาลคริปโต คดีคริปโตในอเมริกาเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะสามารถที่จะต่อสู้คดีได้ง่ายๆนะครับ สรุปก็คือที่เจ๊งไปแล้วก็คงไม่ได้เงินคืนกันนะครับ รอกรรมตามสนองโดคอนอย่างเดียวเลยนะ ส่วนราคาลูน่าผมไม่อยากจะเปิดดูนะครับ เพราะว่าคือดูแล้วมันก็ร่วงลงไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้ไปไหนนะราคา ผมก็ยังเหลือเหรียญลูน่าอยู่แต่ว่าที่ไม่ขายเพราะว่าขายไปมันก็ได้เงินไม่กี่ตังค์แล้วครับ เก็บไว้เตือนใจตัวเองก่อนก็แล้วกัน ก็ภาวนาให้ราคามันขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่อยากจะเปิดดู <laughs> ไม่ค่อยอยากจะเปิดดูเท่าไหร่ เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือทางธนาคารกลางมาเลเซียเพิ่งประกาศรายชื่อเหรียญ XRP ร่วมกับ Bitcoin นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวแทนของเงินสดแล้วก็เงินฝากธนาคารจากการขับเคลื่อน ซี บี ดี ซี สู่การครองตลาดการชำระเงินระดับโลกนะครับ แล้วก็มีข่าว Mesh ซึ่งเป็นบริษัท FinTech ที่เชื่อมต่อแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนแล้วก็กระเป๋าเงินกว่า สามร้อย แห่งนะครับ รวมพวก Coinbase Binance MetaMask นั้นเริ่มรองรับ RLUSD เหรียญ Stablecoin ของ Ripple แล้วนะครับ บนแพลตฟอร์มของ Mesh เอง ทาง Mesh ได้นำเสนอ เอ พี ไอ แบบรวมศูนย์สำหรับธุรกรรมที่ราบรื่นและปลอดภัย เช่นการฝากเงิน การชำระเงิน การเติมเงิน โดยที่ผู้ใช้ไม่จำเป็นจะต้องออกจากแพลตฟอร์ม host นะครับ โดยพื้นฐานและ Mesh เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรม Backend ที่ช่วยลดความซับซ้อนในการใช้งานคริปโตสำหรับบุคคลทั่วไปและสำหรับธุรกิจต่างๆ เช่น Ripple MoonPay CoinList เพื่อยกระดับระบบนิเวศการชำระเงิน ก็อย่างที่เห็นนะครับ ความร่วมมือระหว่าง Ripple กับบริษัทและก็องค์กรต่างๆเนี่ยมีมาตลอดนะครับ มีข่าวแทบจะทุกวันเนี่ย ราคา XRP ก็จะขึ้นกับส่วนหลักๆก็มาจาก Utility ของเหรียญ XRP พวกนี้แหละ เพราะว่า เอ่อ XRP เองยังไม่มี ETF นะครับ ถ้ามองในแง่ดีก็คือขนาดยังไม่มี ETF นะ ราคา XRP ยังพุ่งขึ้นกว่า ห้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปีด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเป็น new normal แล้วเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับราคา XRP แล้วนะครับ คือราคา สาม ดอลลาร์เนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ฮะ หนึ่งปีที่แล้วราคามันยังอยู่แค่เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ดอลลาร์เองนะครับ ตอนเนี้ย สาม ดอลลาร์กลายเป็นมาตรฐานความรู้สึกใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เป็นมาตรฐานใหม่ที่หลายคนที่ซื้อก่อนช่วงปีที่แล้วเนี่ย รวมถึงผมด้วยก็อาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยชินนะครับ จริงๆผมเองก็กลัวๆด้วยซ้ำนะว่ามันยังไม่ค่อยจะชินกับราคาใหม่เท่าไหร่ที่ร้อยกว่าบาทเนี่ย ก็ถือว่าคงต้องพยายามทำตัวให้ชินกับราคาใหม่ของ XRP นะครับ แล้วก็คงจะไม่บ่นอะไรนะครับ ที่ราคา XRP เนี่ยมันไม่ได้พุ่งขึ้นเหมือนกับชาวบงชาวบ้านเขาเหรียญ Ethereum เหรียญ Bitcoin ที่ทำ New All Time High นะครับ เพราะอย่างที่เราผ่านกันมาเนี่ยช่วงราคา XRP พุ่งขึ้นเมื่อ สอง รอบก่อนเนี่ย ก็จะเห็นว่าราคา XRP เวลามันพุ่งอ่ะ มันพุ่งแบบไม่มีเหตุผลนะครับ จะพุ่งเมื่อไหร่ก็พุ่งไม่มีใครบอกก่อนได้นะครับ คือก่อนหน้าที่จะพุ่งเนี่ยก็ลุ้นกันมาเป็นปีนะครับ กว่าที่ราคามันจะพุ่งครั้งแรกจาก ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ไปที่ สาม ดอลลาร์นะครับ ก็แต่ตอนนี้กลายเป็นมีคนอยากจะเร่งให้ XRP ไปที่ ห้า ดอล สิบ ดอลกันเร็วๆนะครับ ก็แบบราคาตอนนี้มันไม่ทันใจ เพราะว่าเหรียญอื่นๆเขาขยับไปหมดแล้ว ผมก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องใจเย็นกันนิดนึงนะครับ เวลามันจะขึ้นก็ขึ้นนั่นแหละเหรียญ XRP อย่างเช่น Ethereum เองเนี่ยพูดจริงๆคือเรื่องการใช้งานเนี่ย คนก็ย้ายออกมาอยู่ Solana กันหมดแล้วนะครับ ส่วน Bitcoin เองก็อย่างที่รู้ว่าซื้อไว้เก็บไว้เก็งกำไรอย่างเดียวแหละ ยังไง XRP ที่มี utility แน่นๆเนี่ยมีลูกค้าในมือเป็นสถาบันการทางทางการเงินใหญ่ๆอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ต้องมาแหละ แต่ว่ามาเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครบอกได้นะครับ แต่ว่าก็คงจะต้องรอกันอย่างเดียว วันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับ ใครอยากจะเม้นหรือว่ามีคำถามข้อสงสัยยังไงก็เม้นกันไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอด พบกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ